อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ อัปเดตอาการบาดเจ็บล่าสุดของจอร์แดน เฮนเดอร์สัน ชี้กัปตันทีมหงส์อาจจะต้องพักนานกว่าที่คิด จอร์แดน เฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูลได้รับบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อโคนขาหนีบในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์บนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่พลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นพ่ายต่อเอเวอร์ตันในถิ่นแอนฟิลด์ศูนย์ประตูต่อสองเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนเจ้าตัวต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบเก้า โดยเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเอาไว้ว่า มันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณโคนขาหนีบและยังไม่มีทีมแพทย์คนไหนให้ความเห็นว่ามันจะลงเอยด้วยดี อาการบาดเจ็บของเขานั้นดูไม่ค่อยดีนักแต่พวกเรายังคงต้องรอดูผลการสแกนอย่างละเอียดอีกครั้ง โดยล่าสุดทางด้านของ Daily Mail สื่อชื่อดังของอังกฤษได้ออกมาระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่จอร์แดน เฮนเดอร์สันนั้นอาจจะต้องพักยาวราวๆ สิบสอง สัปดาห์เลยทีเดียวแต่ทั้งนี้ยังคงต้องรอการยืนยันว่าตัวเขานั้นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บหรือไม่ ซึ่งในกรณีที่เจ้าตัวจะต้องขึ้นเขียงเข้ารับการผ่าตัดนั้นจะทำให้จอร์แดน เฮนเดอร์สันต้องปิดเทอมการแข่งขันในฤดูกาลนี้ลงไปโดยทันที และมีความเป็นไปได้ที่มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษรายนี้จะชวดติดทัพสิงโตคำรามร่วมโม่แข่งในศึกยูโรรอบสุดท้ายในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นกัน ทั้งนี้อาการบาดเจ็บของกัปตันทีมเฮนโดนั้นจะทำให้ลิเวอร์พูลต้องขาดคีย์แมนคนสำคัญทั้งเวอร์จิลฟานไดค์ โจโกเมส โจเอลมาติป และฟาบินโยที่สามารถทำหน้าที่ในบทบาทเซนเตอร์แบ็กได้และจะมีเพียงเบนเดวี่กับโอซานคาบักที่เป็นปราการหลังอาชีพและเพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคมรวมถึงลิสวิลเลียมกับนาธาเนียลฟิลิปสองปราการหลังดาวรุ่งที่จะเป็นตัวเลือกในตำแหน่งปราการหลังของทีมเท่านั้น ซาดิโอมาเน่โดดป้องโรเบโตฟิมิโนว่าเจ้าตัวสมควรได้รับเครดิตมากกว่าตนเองหรือซาร่าด้วยซ้ำ ซาดิโอมาเน่ได้ออกโรงปกป้องโรเบโตฟิมิโนเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลของเขาที่กำลังถูกสื่อวิจารณ์อย่างหนักเรื่องของฟอร์มในการทำประตู ขณะที่ทีมของทางด้านเจอร์เก้นคล็อปนั้นกำลังอยู่ในช่วงลำบากมีผลงานที่ตกต่ำอย่างมากในฤดูกาลนี้หัวหอกทีมชาติบราซิลเป็นหนึ่งในแข้งที่หนีไม่พ้นที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับฟอร์มการทำประตูเมื่อเขายิงให้กับทีมไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นนับตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามทางด้านของซาดิโอมาเน่ได้ออกมาปกป้องเพื่อนร่วมทีมโดยบอกว่าที่ตนเองและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงประตูได้เยอะเป็นเพราะว่ามีผู้เล่นอย่างโรเบโตฟิมิโนนั้นคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือพวกเขาให้เล่นง่ายขึ้นมาก ผมคิดว่าฟีร์มิโน่สมควรได้รับเครดิตมากกว่าผมหรือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซะอีก ซาดิโอมาเน่กล่าวกับ อี เอส พี เอ็น บราซิล แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมลูกหนังที่คนทั่วไปมักจะตัดสินกันที่จำนวนการยิงประตู เอาจริงๆนะ ถ้าหากไม่มีฟีร์มิโน่ ผมก็มองไม่เห็นเลยว่าตัวเองหรือโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะสามารถทำประตูได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้ไหม เขาทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นสำหรับพวกเรา ทีมชาติบราซิลนั้นโชคดีมากๆ ที่มีโรเบโต ฟีร์มิโน่อยู่กับพวกเขา ผมมักจะพูดเล่นกับบ๊อบบี้ว่า นายจะต้องเปลี่ยนสัญชาติมาเล่นให้กับทีมชาติเซเนกัล แต่ก็แน่นอนว่าสำหรับผมผมคิดว่ามันคงจะเป็นเพียงแค่ความฝัน แต่ผมชื่นชอบเขามากนะ และเขาก็คือเพื่อนร่วมทีมที่ผมชอบที่สุด ซาดิโอมาเน่ปีกตัวจี๊ดของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ โดยทั้งนี้สามประสานในแนวรุกของลิเวอร์พูลนั้น เตรียมที่จะได้รับข่าวดี เมื่อพวกเขากำลังจะได้ตัวดิเอโกโชตาหายจากอาการบาดเจ็บเข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก โดยสำหรับสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ ก่อนหน้าที่จะได้รับบาดเจ็บยาวที่หัวเข่า ตัวเขากำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มกับทีมหงส์แดง เมื่อยิงไปได้ถึง แปด ประตูจากการลงสนามทั้งหมด สิบเอ็ด นัด ปีเตอร์เคราชี้ ลิเวอร์พูลนั้นเสียสมดุลของทีมไปจนหมดสิ้นแล้ว ปีเตอร์เคราอดีตดาวยิงหุ่นเสาโทรเลขของลิเวอร์พูลยืนยันว่าณเวลานี้ทีมเก่าของตนเองนั้นได้สูญเสียความสมดุลไปจนหมดสิ้นแล้ว หลังทีมของเขาฟอร์มตกจนเรียกได้ว่าเละตุ้มเป๊ะที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะทำผลงานได้ค่อนข้างดีในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาล แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเริ่มออกทะเลไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อน ปีเตอร์เคราให้สัมภาษณ์ผ่าน Daily Mail ยิ่งได้เห็นทีมเก่าพ่ายแพ้คาบ้านติดต่อกันสี่นัดแบบนี้ มันก็ยิ่งชัดเจนเลยว่าพวกเขาสูญเสียความสมดุลที่เคยมีไปจนหมดสิ้น ไม่ใช่แค่เรื่องของการขาดเวอร์จิลฟานไดค์ไปเท่านั้น แต่การที่ไม่มีจอร์แดนแฮนเดอร์สันและฟาบินโญคอยคุมพื้นที่ในแดนกลาง ยิ่งส่งผลเสียร้ายแรงจนยากจะแก้ไขได้ทันทีในช่วงเวลาที่เหลือ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายลิเวอร์พูลจะจบฤดูกาลนี้ด้วยอันดับที่เท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าเจอร์เก้นคล็อปยังคงหวังถึงการแย่งพื้นที่ในตำแหน่งท็อปโฟร์ พวกเขาก็จะต้องสู้กันต่อไป ห้ามยอมถอดใจเด็ดขาด โดยพยายามแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ จนกว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะคลี่คลาย ปีเตอร์เคราอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ส่องทำเนียบ ห้า ทีมแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เก็บแต้มได้น้อยที่สุดหลังผ่านไป ยี่สิบห้า นัด มีทีมไหนบ้างต้องลองไปดูกัน ส่องทำเนียบ ห้า ทีมแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สมรภูมิลูกหนังอันดับหนึ่งของโลก ที่เก็บคะแนนได้น้อยที่สุดในฤดูกาลถัดมา หลังจากที่พวกเขาผ่านไปแล้ว ยี่สิบห้า นัด โดยจากการเก็บสถิติ ทีมที่ได้คะแนนน้อยที่สุดในฤดูกาลถัดมาหลังจากที่ผ่านไป ยี่สิบห้า นัด โดยทีมอันดับหนึ่งที่ทำคะแนนได้น้อยที่สุด ก็คือทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ ที่สะสมคะแนนไปแบบหยุมหยิม ได้เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด คะแนนเท่านั้นในฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ขณะที่ทีมอันดับที่สองก็คือสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ที่สามารถเก็บไปได้เพียงแค่ สามสิบ นัด ในฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ขยับมาที่อันดับที่สามได้แก่หงส์แดงลิเวอร์พูล ที่ทำไปได้ สี่สิบ คะแนนในฤดูกาลนี้ ส่วนอันดับที่สี่นั้นมีสองทีม ได้แก่ทีมกุหลาบไฟแบล็กเบิร์นโรเวอร์ และปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่พวกเขาเก็บไปได้เพียงแค่ สี่สิบเอ็ด คะแนน ในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าห้าถึงหนึ่งเก้าเก้าหก และ สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ ตามลำดับ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าจากสถานการณ์อันย่ำแย่ของทีมของเราในตอนนี้ ลิเวอร์พูลของเราจะสามารถคืนฟอร์มเก่ง และกลับมาติดท็อปโฟร์ในตอนท้ายฤดูกาล เพื่อคว้าโควต้าการไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้หรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ